สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของชั่วโมงข่าว ที เอ็น เอ็น สิบสองนาฬิกา ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะชาวบ้านในพื้นที่ก็มีความเป็นห่วงค่ะว่าการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงในส่วนที่จะเป็นเส้นทางกรุงเทพมาถึงนครราชสีมานะคะจะมีผลกระทบต่อการทำมาหากินของพวกเขาที่มีการปลูกพืชไว้ในที่บริเวณตรงนี้นะคะดังนั้นค่ะจึงต้องการที่จะให้รัฐบาลมีความชัดเจนในการหาพื้นที่ให้เขาเพาะปลูกใหม่ค่ะ
ก็คนเคยอยู่ที่นี่ก็ลงทุนที่นี่ก็อยากจะจะอยู่ที่เดิมนะคะ ซึ่งมันมีที่อื่นก็เลยไปนี้สักหน่อยหนึ่งเป็นที่ทหารน่ะซึ่งไม่เดือดร้อนของใครเลยอ่ะมีตั้งเจ็ดพันกว่าไร่ทำไมไม่เอาล่ะคะก็เป็นแปลงหญ้าทิ้งละว้างไอ้ล้างว่างเปล่าไว้เฉยๆอ่ะก็ไม่มีสัตว์อะไรกินแล้วอ่ะฮะทำไมไม่ใช้ตรงนั้น
เบื้องต้นกรมธนารักษ์พื้นที่เตรียมย้ายที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนไปอยู่ที่เขตพื้นที่ทหารซึ่งเป็นที่ราชพัสดุอีกแห่งหนึ่งเพื่อไม่ให้โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นตะวันออกเฉียงเหนือต้องสะดุดลง
จะเตรียมพื้นที่ก็ต้องไปคุยกับชาวบ้านโอเคคุณไม่ได้เดือดร้อนมากถ้าว่าพื้นที่ตรงนี้คุณไม่ได้เราอาจจะขยายไปพื้นที่อื่นให้นะครับ
ก็คือตรงนี้นะมั่นใจว่าน่าจะไม่มีปัญหา
คือช่วงนี้เขาไม่สั่งการมาแน่นอนว่าโอเคนะธนารักษ์ไปดำเนินการเรื่องนี้เลยนะแต่นี้เขายังไม่สั่งการเพียงแต่ว่าเป็นโครงการศึกษาของสนข นะฮะว่าจะใช้พื้นที่ธนารักษ์พื้นที่แปลงนี้ ถ้าเขาสั่งการเลยโอเคธนารักษ์เข้าไปดำเนินการเลยนะไปสำรวจพื้นที่เลยนะดำเนินการนะจะทำยังไงนะครับ
ตอนนี้เรารอคำสั่ง
รอคำสั่งมาครับ
แต่ถ้าสมมติคำสั่งมา ส่วนความคุ้มค่าการลงทุนกระทรวงการคลังยืนยันโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วยพัฒนาประเทศเพิ่มศักยภาพการแข่งขันหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้จะส่งผลกระทบทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตามแนวรถไฟเดือดร้อนจากการเวนคืนที่ดิน
ว่าในส่วนรถไฟความเร็วสูงเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องทำการมีความจำเป็นอยู่บนหลักสองหลัก หลักแรกถ้าดูผลตอบแทนทางการเงิน ถ้ารถไฟความเร็วสูงเป็นสายที่มีความระยะยาว คือระยะทางมันไกลเนี่ยมันก็จะคุ้มในส่วนของผลตอบแทนทางการเงิน ถ้าระยะสั้น ผลตอบแทนทางการเงินไม่ว่าคำนวณ ด้วยอัตราส่วนอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่เราต้องดูประเด็นประเด็นที่สองคือ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและสังคมซึ่งอันนี้ผมคิดว่าจะ มีมาก แล้วก็เกินคุ้มกว่าผลตอบแทนทางการเงินที่คำนวณมาแล้วอาจจะน้อยหรือติดลบอันต้องดูทั้งสองส่วนประกอบกันประเทศไทยถึงเวลาที่ต้องทำนะครับ
สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายงบลงทุน สองแสนล้านบาท แบ่งออกเป็น สอง ช่วง ได้แก่ช่วงที่ หนึ่ง แนวเส้นทางสถานีชุมชนทางบ้านภาชี นครราชสีมา รวมระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร ประกอบด้วยสถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมา คาดก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนช่วงที่สองคือแนวเส้นทางที่ต่อจากนครราชสีมาไปสิ้นสุดถึงหนองคาย รวมระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ประกอบด้วยสถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีหนองคาย คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ ประภาพรศรีผง TNN ยี่สิบสี่ รายงาน
แล้วค่ะ กลับมาติดตามชมข่าวกันอีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกาช่วงนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ